สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกนัดที่ สิบสี่ จูบิโลอิวาตะครับพ่ายกับทางด้านคอนเซเรซัปโปโรไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง โดยในนัดนี้นะครับจูบิโลอิวาตะนะครับ ยิงให้เจ้าถิ่นนำก่อนไปเลยครับ จากทางด้านของโนมิชิยามาโมโตะในนาทีที่ แปด หลังจากนั้นครับซัปโปโรครับก็มาแก้คืนได้ครับในนาทีที่ ยี่สิบแปด จากทางด้านของ คาซุกิฟุไกนะครับในนาทีที่ ยี่สิบแปด เกมในครึ่งหลังทำท่านะครับ ทั้งสองทีมจะบุกกันไปบุกกันมาครับ แต่แล้วนาทีที่ ห้าสิบห้า ครับเป็นซัปโปโรมาได้ประตูที่สองครับจากทางด้านของโยชิกิ โคไมนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดขอประทานอภัยนะครับมายิงในนาทีที่ ห้าสิบห้า ครับทำให้ซัปโปโรหนีห่างเป็น สอง ประตูต่อหนึ่ง ต่อมาครับอีกไม่กี่นาทีครับ ทั้งสองทีมผลัดกันบุกไปผลัดกันบุกมาแต่ก็ยังได้แค่หวาดเสียวครับ จบเกมครับซัปโปโรเอาชนะด้านจูบิโลอิวาตะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ซัปโปโรอยู่อันดับ แปดสิบสี่ นัดมี ยี่สิบ แต้ม ส่วนทางด้านจูบิโลอิวาตะนะครับอยู่อันดับที่ สิบห้า สิบสี่ นัดมี สิบสี่ แต้ม ข้ามฟากมาดูผลฟุตบอลซีเกมกันบ้างนะครับ คู่ชิงอันดับ สาม นะครับ มาเลเซียครับ เสมอใน เก้าสิบ นาทีกับอินโดนีเซียไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษ ซึ่งเป็นทางด้านอินโดนีเซียนะครับ ยิงได้แม่นกว่านะครับ เอาชนะทางด้านมาเลเซียไป สี่ ประตูต่อ สาม ทำให้อินโดนีเซียนั้นคว้าอันดับ สาม นะครับส่วนคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเวียดนามครับ กับทางด้านทีมชาติไทยนะครับซึ่งเกมในคู่นี้นะครับ ครึ่งแรกครับ โอ้โห ผลัดกันบุกไปบุกมาครับ แต่ก็ยังจบสกอร์กันไม่ได้ พอมาครึ่งหลังครับ ใกล้จะจบเวลาอยู่แล้ว อีกไม่กี่ลำไรครับ อีกไม่กี่นาทีครับ เวียดนามครับมาได้ประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบสาม ครับ โอ้โห ทีมชาติไทย อีกนิดเดียวครับ ก็จะต้านไปถึงจุดโทษอยู่แล้วทำให้เวียดนามครับได้อันดับหนึ่งครับ เอาชนะครับทีมชาติไทยไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ปีนี้ทีมชาติไทยฟุตบอลซีเกมครับก็ได้ที่สองนะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลช้าง เอฟ เอ ครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับเมื่อคืนครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เสมอใน เก้าสิบ นาทีกับทางด้านนครราชสีมามาสด้าไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับซึ่งเป็นทางด้านบุรีรัมย์นะครับ ได้ประตูชัยในนาทีที่ หนึ่งร้ สิบห้า จากทางด้านของโยนาตองโบลิกีนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดขอประทานอภัยด้วย มายิงเปี้ยงเดียวเลยฮะ โอ้โห ในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ฮะ นครราชสีมาไม่สามารถแก้คืนได้เลยครับ อีกแค่ ห้า นาทีครับ คล้ายๆกับทีมชาติไทยที่โดนเลยนะฮะ จบเกมครับ บุรีรัมย์คว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ ครับ ในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับกองเชียร์บุรีรัมย์นะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายครับ นัดที่ สามสิบแปด ครับ อาร์เซนอลครับโชว์ฟอร์มโหดนะมันเหนียวเอเวอร์ตันครับไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง แบรนท์ฟอร์ดครับเล่นในบ้านตัวเองครับพ่ายให้กับทางด้านลีดยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ไบรตันครับโชว์ฟอร์มดีในบ้านครับเอาชนะด้านเวสต์แฮมครับไป สาม ประตูต่อหนึ่ง เบอร์ลี่ครับพ่ายในบ้านตัวเองต่อนิวคาสเซิลไป หนึ่ง ประตูต่อสอง โอ้โหนิวคาสเซิลมาดีนะครับเชลซีครับเอาชนะด้านในบ้านตัวเองไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ต่อวัตฟอร์ด ส่วนพาเลซครับพลิกล็อกครับเอาชนะแมนยูครับ โอ้โหแมนยูยังไม่ฟื้นจริงๆครับ พาเลซเอาชนะแมนยูไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เลสเตอร์ครับโชว์ฟอร์มหมาป่าในคิงพาวเวอร์ครับเอาชนะด้านเซาท์แฮมป์ตันครับไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกคู่ครับเป็นลิเวอร์พูลกับซิตี้ฮะคู่นี้ลุ้นแชมป์ครับลิเวอร์พูลครับเอาชนะด้านวูฟแฮมป์ตันนะครับไป สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยทางด้านวูฟนั้นฮะเหนียวไว้ก่อนเลยฮะแต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ยอมครับมาเอาคืน สาม ลูกรวดทำให้ลิเวอร์พูลเอาชนะวูฟไป สาม ประตูต่อหนึ่ง มาคู่อันดับหนึ่งครับอีกคู่หนึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้ครับเจอกับแอสตันวิลล่าเมื่อคืนสนุกกันมากครับสองคู่นี้วิลล่านำทางด้านซิตี้ไปก่อนเลยครับสองประตูต่อศูนย์ในต้นครึ่งแรกนะครับแต่ซิตี้มันรัวสามลูกรวดในช่วงครึ่งหลังจบเกมครับซิตี้ครับเอาชนะทางด้านของ แอสตันวิลล่าไปสามประตูต่อสอง คู่สุดท้ายครับเป็นนอริชซิตี้ครับเล่นในบ้านตัวเองครับโอ้โหติโมปุกกี้ครับให้ข่าวกับทางด้านอาร์เซนอลไว้เลยครับบอกอยากจะเอาชนะสเปอร์ในนัดสุดท้ายแต่พอผลออกมาครับโดนสเปอร์สอยไปห้าเม็ดเลยฮะผลสุดท้ายครับนอริชซิตี้พ่ายให้กับทางด้านสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อห้า สรุปตารางคะแนนในตอนนี้ครับอันดับหนึ่งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสามสิบแปดนัดเก้าสิบสามแต้มซึ่งอันดับที่สองครับลิเวอร์พูลครับสามสิบแปดนัดเก้าสิบสองห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับอันดับสามเป็นเชลซีครับสามสิบแปดนัดเจ็ดสิบสี่อันดับที่สี่เป็นสเปอร์ครับโอ้โหเบียดกับเซนอนมาตั้งนานผลสุดท้ายเซนอนมาพลาดนัดที่แล้วนะครับแพ้นิวคาสเซิลนะครับทำให้สเปอร์อยู่อันดับสี่ สามสิบแปดนัดเจ็ดสิบเอ็ดอันดับที่ห้าอาร์เซนอลสามสิบแปดนัดมีหก สิบเก้า อันดับที่หกแมนยูครับ สามสิบแปด นัดมี ห้าสิบแปด อันดับที่เจ็ดครับเวสต์แฮม สามสิบแปด มี ห้าสิบหก อันดับที่แปดเลสเตอร์ สามสิบแปด มี ห้าสิบสอง อันดับที่เก้าไบรตัน สามสิบแปด นัด ห้าสิบเอ็ด แต้ม อันดับที่สิบครับวูฟแฮมตัน สามสิบแปด นัด ห้าสิบเอ็ด แต้ม อันดับหนึ่งกับอันดับสอง อันดับสาม อันดับสี่ครับได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ <coughs> ส่วนอันดับห้ากับหกครับไปเล่นยูโรปาลีกส่วนเวสต์แฮมครับได้ไปเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ <coughs> ส่วนอันดับสิบเอ็ดเป็นนิวคาสเซิลครับ สามสิบแปด นัด สี่สิบเก้า แต้ม สิบสอง คริสตัลพาเลซ สามสิบแปด นัด สี่สิบแปด แต้ม อันดับสิบสาม เบรนท์ฟอร์ด สามสิบแปด นัดครับ สี่สิบหก แต้ม อันดับที่สิบสี่ แอสตันวิลล่า สามสิบแปด นัด สี่สิบห้า แต้ม สิบห้า เป็นเซาท์แฮมป์ตัน สามสิบแปด นัด สี่สิบ แต้ม อันดับสิบหก เป็นเอเวอร์ตันครับ สามสิบแปด นัด สามสิบเก้า แต้ม สิบเจ็ด เป็นลีดยูไนเต็ดครับ สามสิบแปด นัด มี สามสิบแปด แต้ม โอ้โห เฉียดฉิวโซนตกชั้นมาก ส่วน สิบแปด เป็นเบอร์ลี่ครับ สามสิบแปด นัด สามสิบห้า แต้ม สิบเก้า วัตฟอร์ดครับ สามสิบเก้า สามสิบแปด นัด มี ยี่สิบสาม แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ นอริชซิตี้ครับ สามสิบแปด นัด หก มี ยี่สิบสอง แต้ม ซึ่ง สาม ทีมตกชั้นนะครับ ก็ได้แก่ทางด้านเบอร์ลี่ครับ วัตฟอร์ด และนอริชซิตี้ครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ สามสิบแปด นัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ สเปเชียครับพ่ายกับทางด้านนาโปลีไป ศูนย์ประตูต่อ สาม อินเตอร์มิลานครับโชว์ฟอร์มโหดครับ เอาชนะทางด้านซัมโดเรียไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ซัสซูโอโลครับพ่ายกับทางด้านเอซีมิลานนะโอ้โห สองทีมนี้ฮะในเมืองมิลานครับแย่งแชมป์กันด้วยนะครับ เอา ซัสซูโอโลพ่ายกับทางด้านเอซีมิลานไป ศูนย์ประตูต่อ สาม ซาเลนิตาน่าครับพ่ายกับทางด้านอูดิเนเซ่ไป ศูนย์ประตูต่อ สี่ และทางด้านเวเนเซียเสมอ กายาลี่ไป ศูนย์ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดและสรุปแชมป์ในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งเป็น เอซีมิลานครับ สามสิบแปด นัดมี แปดสิบหก แต้ม ฤดูกาลนี้คว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ส่วนอันดับสองเป็นอินเตอร์มิลาน สามสิบแปด นัด แปดสิบสี่ แต้ม ซึ่งห่างกับอันดับหนึ่งแค่ สอง คะแนนนะครับ โอ้โห คู่นี้ครับ อันดับสาม นาโปลีครับ สามสิบแปด นัด เจ็ดสิบเก้า อันดับสี่ ยูเวนตุส สามสิบแปด นัด เจ็ดสิบ อันดับที่ห้า ลาซิโอ สามสิบแปด นัด หกสิบสี่ อันดับที่หกครับ โรม่า ทีมของโกเซ่มูรินโญ่ สามสิบแปด หกสิบสาม อันดับที่เจ็ด ฟิออเรนติน่า สามสิบแปด หกสิบสอง อันดับที่แปด อตาลันตา สามสิบแปด นัด ห้าสิบเก้า อันดับที่เก้า เวโรนาครับ สามสิบแปด นัด ห้าสิบสาม และอันดับที่สิบ โตริโน สามสิบแปด นัด ห้าสิบ แต้ม ซึ่งทีมแชมป์นะครับก็คือ เอซี มิลานครับในฤดูกาลนี้ครับได้แชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลี ก็จะมีอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนอันดับ ห้า หก นะครับ ได้ไปยูโรปาลีก และอันดับที่เจ็ด ได้ไปยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ มาดูครับกันต่อเลยครับอันดับ สิบเอ็ด ซัสซูโอโล สามสิบแปด นัด ห้าสิบ แต้ม สิบสอง อูดิเนเซ่ สามสิบแปด นัด สี่สิบเจ็ด สิบสาม โบโลญญา สามสิบแปด นัด สี่สิบหก สิบสี่ เอมโปลี สามสิบแปด นัด มี สี่สิบเอ็ด ซัมโดเรียอันดับ สิบห้า สามสิบแปด นัด สามสิบหก สิบหก เป็นสเปเชียครับ สามสิบแปด นัด สามสิบหก แต้ม ซาแรนิตาน่าครับ โอ้โห หนีโซนตกชั้นได้แบบเฉียดฉิวเลยครับ <coughs> อันดับ สิบเจ็ด ครับ สามสิบแปด นัด มี สามสิบเอ็ด แต้ม สิบแปด นะครับ เป็นไกอารี่ครับ สามสิบแปด นัด มี สามสิบ แต้ม สิบเก้า เจนัว สามสิบแปด นัด ยี่สิบแปด แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ เวเนเซียครับ สามสิบแปด นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม <coughs> ซึ่ง สาม ทีมตกชั้นนะครับ ก็ได้แก่ไกอารี่ครับ เจนัว และเวเนเซียนะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบี อิตาลีรอบเพย์ออฟนัดที่สองครับ มอนซ่าเอาชนะด้านเบชชาไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ รวมผลสองนัด มอนซ่านั้นผ่านเข้ารอบต่อไปครับด้วยประตูรวม สี่ ประตูต่อสอง หลังจากนัดแรกครับไปเล่นในบ้านเบชชาครับ ซึ่งมอนซ่าก็ชนะมา สอง ประตูต่อหนึ่งเช่นกัน โดยในนัดนี้ครับทางด้านของทีมเยือนครับซัดก่อนเลยครับในนาทีที่เจ็ดจากมัตเตโอทราโมนีหลังจากนั้นครับทางด้านเบสชามารัวสองลูกรวดครับ จากทางด้านของเลโอนาร์โดแมคคูโซในนาทีที่เจ็ด เอ่อ เจ็ดสิบนะครับ หลังจากนั้นครับเกมทำท่าจะจบลงที่เสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ แต่แล้วครับทางด้านมาโกดาเรซันโดครับมายิงช่วงทดเจ็บในนาทีที่ เก้าสิบสี่ จบเกมครับมอนซ่าเอาชนะด้านเบสชาไป สอง ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนัดสุดท้ายเช่นกันครับนัดที่ สามสิบแปด เอลเช่เอาชนะด้านเกตาเฟ่ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง อาราเบสครับพ่ายกับทางด้านคาดิดไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง กานาดาเสมอเอสบันยอนไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ โอซาซุน่าครับ พ่ายกับทางด้านมายอร์กาไป ศูนย์ ประตูต่อสอง บาร์เซโลนาครับพีคล็อกพ่ายกับทางด้านบียาร์เรอัลไป ศูนย์ ประตูต่อสอง เรียวโซซิดัดนะครับพ่ายกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อสอง และเซบีย่าครับเอาชนะด้านแอตเลติกบิลเบาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนนะครับคือเอทางด้านของเรอัลมาดริดนั้นคว้าแชมป์ไปตั้งแต่ ไก่โหนะครับ ก็คือสรุปนะครับอันดับหนึ่งเป็นเรอัลมาดริดครับ สามสิบแปด นัด แปดสิบหก แต้ม อันดับสองบาร์ซ่า สามสิบแปด นัด เจ็ดสิบสาม อันดับสามครับแอตมาดริดครับ สามสิบแปด เจ็ดสิบเอ็ด อันดับสี่เซบีย่า สามสิบแปด เจ็ดสิบ อันดับห้าเรอัลเบติส สามสิบแปด หกสิบห้า อันดับที่หกเรอัลโซซิดัด สามสิบแปด หกสิบสอง อันดับที่เจ็ดบียาร์เรอัล สามสิบแปด ห้าสิบเก้า อันดับที่แปดแอตเลติกบิลเบา สามสิบแปด ห้าสิบห้า อันดับที่เก้าวาเลนเซีย สามสิบแปด สี่สิบแปด อันดับที่สิบโอซาซูน่า สามสิบแปด มี สี่สิบเจ็ด ซึ่งอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับก็ได้แก่เรอัลมาดริด บาร์ซ่า แอตมาดริด และเซบีย่า สี่ทีมนี้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อันดับ ห้า กับ หก ครับเรอัลเบติสกับทางด้านเรอัลโซซิดัดครับ สองทีมนี้ได้ไปยูฟ่ายูโรปาลีก ส่วนอันดับที่เจ็ดบียาร์เรอัลได้ไปยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ อันดับ สิบเอ็ด ครับเซลตาบิโก้ สามสิบแปด สี่สิบหก อันดับ สิบสอง ราโยครับ สามสิบแปด สี่สิบสอง อันดับ สิบสาม เอลเช่ สามสิบแปด สี่สิบสอง อันดับที่ สิบสี่ เอสบันยอน สามสิบแปด สี่สิบสอง สิบห้า เกตาเฟ่ สามสิบแปด สามสิบเก้า อันดับ สิบหก มายอร์กา สามสิบแปด สามสิบเก้า โอ้โห แต้มสูสีมากครับ อันดับ สิบเจ็ด คาดิสครับ สามสิบแปด สามสิบเก้า อันดับ สิบแปด กานาดา สามสิบแปด สามสิบแปด สิบเก้า เลบันเต้ สามสิบแปด สามสิบห้า และอาราเบส อันดับที่ ยี่สิบ ครับ สามสิบแปด นัด สามสิบเอ็ด คะแนน ซึ่ง สาม ทีมที่ตกชั้นนะครับ ก็ได้แก่กานาดา เลบันเต้ และอาราเบสครับ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ